สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิ์ชาแนลนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมเสียงลมกระแสลมอาจจะ ดังสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่านะครับกระแสลมค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับดูจาก ยอดข้าวที่ ไหวเอ็นนะครับผมในขณะนี้ นะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงตรง นะครับผมก็ยังไม่มีแสงแดดเลยนะครับผม เหมือนจะมีฝนเข้านะ นะครับผมช่วงนี้ นะครับก็เป็นฤดูที่นะครับผมทำง่ายที่สุดนะครับผมในสามฤดู ฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนครับผมฤดูฝน นะครับเป็นฤดูที่ทำข้าวนะครับผมง่ายที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับนะครับผมคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมา สรุปแบบย่อๆนะครับผมรวมถึงจะมาให้ดูข้าวนะครับตรงนี้มันบางแต่ผมจะให้ดูว่าเขาแตกกอนะครับผมแตกกอประมาณ ต้นละกี่อ่ากอละกี่ต้นนะครับผมเดี๋ยวเรามานับกันแต่ก่อนอื่น นะครับผม ผมก็อยากจะกล่าวนะครับถึงเกษตรกรนะครับผมรายใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องของผมนะครับผมพอดีเห็นติดติดตามเพิ่มมาอีกนะครับประมาณ สองพัน กว่าคน นะครับผมอาจจะไม่รู้ว่าช่องนี้นะครับผมทำเพื่ออะไร นะครับผมก่อนอื่นผมจะบอกว่านะครับผม ช่อง YouTube ร่มโพชาแนลนะครับผมที่ท่านได้รับฟังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผม ผมทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมแก่เกษตรกรนะครับผมหลายๆท่านนะครับผมผมทำจริงทำนาจริงๆนะครับผมในหนึ่งรุ่นนะครับผมผมจะถ่ายทุกขั้นตอนเลยนะครับผมเหมือนเป็นการทดลอง นะครับผมแล้วจริงแต่จริงๆอ่ะผมอ่ะ มีสูตรของผมอยู่แล้วนะครับผมแต่ผมจะทำให้ท่านเห็นจริงๆว่าสูตรนะครับที่ผมมาแนะนำกับท่านเกษตรกรเนี่ยผมใช้จริงนะครับผมรวมถึงสูตรปุ๋ยสูตรยา นะครับผมแล้วก็ ต่างๆนะครับผมที่นอกเหนือจากนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปล่อยน้ำเปิดน้ำนะครับผมเทคนิคต่างๆนะครับผมผมพยายามที่จะนะครับทำคลิป ที่ว่าให้มัน เป็นประโยชน์นะครับแต่เกษตรกรที่รับชมนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผม ผมอ่ะนะครับใส่ปุ๋ยนะครับผมปุ๋ยที่ผมใส่ ผมจะเน้นปุ๋ยที่สุดเลยนะครับผมข้าวจะได้ผลผลิตไม่ได้ผลผลิต มันอยู่ที่ปุ๋ยนะครับผมสูตรปุ๋ยที่เราใช้นะครับผมแล้วซึ่ง อ่าผมก็ทำนามานะครับผม อ่าหลายปีนะครับผมหลายปีก็ใช้ สูตรปุ๋ยไป เยอะครับผมจนมาจบที่สูตรณปัจจุบันนะครับผมที่ข้าว อ่าแตะนะครับผมหลักร้อยยี่สิบถังขึ้นนะครับผมถ้า สวยๆนะครับแต่รุ่น แต่รุ่นที่แล้วเนาะรุ่นหน้าร้อนที่ทำจบไปนะครับผมก็ได้เพียงเจ็ดสิบถังนะครับเพราะว่ามัน กระทบร้อนหลายอย่างนะครับผมแต่ฤดูหนาวนะครับที่ผ่านมาก็เกินไร่เกินนาเยอะครับผม สำหรับสูตรปุ๋ยนะครับผมที่ผมใช้นะครับผม ผมจะใช้เป็นรุ่นรุ่นที่หนึ่งนะครับผมผมจะกระตุ้นด้วยไนโตรเจนนะครับผม อ่าเป็นสามสิบศูนย์ศูนย์นะครับผมหรือว่าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ก็ได้ นะครับผมอัตราส่วนก็ สิบกิโลนะครับผมต่อหนึ่งไร่นะครับผมสิบกิโลต่อหนึ่งไร่ ใส่ช่วงนะครับผมช่วงที่อ่าถ้าเป็นอายุเนาะ ก็คือประมาณนะครับผมเจ็ดวันถึง อ่าสิบห้าวันนะครับผมไม่เกินนี้นะครับผมไม่เกินนี้นะ ก็มันอยู่ที่เราจะอัดน้ำได้หรือไม่ได้นะครับผมคำว่าอัดน้ำเนี่ยคือ ผมจะบอกเสมอว่านะครับผมเราต้อง เคลียร์หญ้าให้จบนะครับผมเคลียร์หญ้าให้จบ ก็คือเราพ่นยาฆ่าหญ้าเนี่ยเราอัดน้ำได้ตอนไหนก็คือไม่ให้ข้าวมิดไม่ให้น้ำมิดยอดข้าวนะครับผมแต่ให้น้ำทั่วพื้นนา นะครับผมก็คือเป็นอันใช้ได้ นะครับผมแต่ส่วนมากเราจะ นาไม่ค่อยเสมอกันเนาะ มันจะมีที่ลุ่มที่ดอนนะครับผมถ้าเราอัดน้ำ ท่วมที่ดอนนะครับผมที่ลุ่มมันก็จะจม นี่ครับผมเป็น ที่มาของคำว่า อัดน้ำให้ได้นะครับผมเราพร้อมอัดน้ำได้เมื่อไหร่ เราก็ใส่ปุ๋ยได้เลยครับผมอัดน้ำให้นิ่งประมาณสองวันแล้วก็ใส่ไปเลยสิบกิโลต่อไร่นะครับผมรุ่นแรกนี่เพื่อช่วยกระตุ้นรากนะครับผมกระตุ้นราก อ่าอ๋อผมก็ทำคลิปให้แล้วเนาะว่าใส่ปุ๋ยรุ่นแรกไปนะครับผมรากยาวมากเลย นะครับผมบางท่านก็มาคอมเมนต์บอกว่าถอนไม่ขึ้นเลยนะครับผมถอนไม่ขึ้นเลย อ่าแล้วก็นะครับผม อ่าเรื่องอ่ารุ่นที่สองนะครับผมให้ผมจะให้นับจากรุ่นแรกนะครับผมมาสิบสองวัน ก็คือนะครับกรณีของผมเนี่ยผมอัดน้ำได้ประมาณสิบสองวันผมก็หว่านปุ๋ยอยู่ที่อายุสิบสี่วันนะครับผมผมนับอีกสิบสองวัน นะครับผมจากรุ่นที่หนึ่ง สิบสี่ ไปสิบสองก็ยี่สิบหกวัน ผมใส่ปุ๋ยรุ่นที่สองเนี่ยคือสำคัญเลยนะครับผม สิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับผม สามกระสอบนะครับผม ผสมกับปุ๋ยยูเรียหนึ่งกระสอบนะครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอามาหว่านนะครับผม ที่ อ่าไม่เกินนะครับผมต้องใช้คำว่าไม่เกิน ไม่เกินยี่สิบกิโลต่อไร่นะครับผม ถ้า อ่าท่านใดนะครับผมทำข้าวหนาก็อาจจะต้องใส่เยอะหน่อย นะครับผมแต่ถ้าท่านใดทำข้าวบางก็อาจจะต้องใส่น้อยหน่อยหรือว่า อ่าดิน นะครับของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันถ้าดินดีหน่อยก็ใส่น้อยใส่สักสิบกิโลก็พอครับผมแล้วก็ค่อยๆพรมนะครับผมขยันต้องต้องขยันพรมนะครับผมข้าวจะดีไม่ดีนะครับผมทำไมเราถึงต้องพรม นะครับผม อ่าทำไมเราถึงต้องพรมเพราะว่าข้าวนะครับผม อ่าในพื้นที่เนี่ยของเราเนี่ยสมมุติว่าเราทำสิบไร่เนี่ยนะครับผมข้าวเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตไม่เท่ากันแม้ว่าแม้ว่าเราจะใส่ปุ๋ยเท่ากันนะครับผม เพราะว่าบางครั้งอ่ะมันที่ลุ่มนะครับดินมันดีบ้างไม่ดีบ้างหรือว่าข้าวมันหนา ไม่เท่ากันถ้ามันหนามันก็จะไม่ค่อยโตเราก็ต้องไปใส่เพิ่ม นะครับผมตรงนี้เราก็ต้องขยันตรวจแปลงนะครับผมสำคัญเลยนะ เรื่องการพรมปุ๋ยนะครับผม แล้วก็นะครับผมรุ่นสุดท้ายนะครับผมที่ว่ามีคำถามหลายๆคนนะสอบถามเข้ามาว่ารุ่นสุดท้ายรุ่นที่สามเนี่ยเราใส่ตอนไหนนะครับผม รุ่นสุดท้ายนะครับผมผมแนะนำเป็นสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับผมก็คือเป็นปุ๋ยครบสูตร นะครับผมใส่เพื่อรับท้องนะครับผมให้ข้าวเขาเก็บกักสารอาหารนะครับผมพร้อมที่จะ สร้าง แป้งนะครับผมในเมล็ดนะครับผม ให้หว่านช่วงที่ข้าวต้นกลม นะครับผมก็คือลบเหลี่ยม นะครับผมให้ข้าวลบเหลี่ยม ต้นกลม โดยส่วนมากก็ข้าวเนี่ยจะเริ่มท้องนะครับผม จะเริ่มท้องประมาณอายุห้าสิบ ถึงห้าสิบห้าวันนะครับผมระหว่างนี้เราก็ใส่ได้เลย นะครับผมอัตราส่วนก็ห้าถึงสิบกิโลต่อไร่ นะครับผมสำหรับสูตรตัวผมเองอ่ะ ผมจะเฉลี่ยแล้วนะครับผม ปุ๋ยในหนึ่งรุ่นเนี่ยผมจะใส่ประมาณไร่ละหนึ่งลูกนะครับผมไร่ละห้าสิบกิโลกรัม ก็คือแบ่งเป็นรุ่นที่หนึ่ง สิบกิโลกรัม รุ่นที่สอง ยี่สิบกิโลกรัม นะครับผมแล้วก็รุ่นที่สาม สิบกิโลกรัมนะครับผมก็จะเป็นสี่สิบแล้วนะอีกสิบกิโลกรัมนั้นนะครับผมเอาไว้พรม นะครับผมผมเอาไว้พรม จุดที่ว่าข้าวมัน แกนไม่แกนนะครับผม อ่าตรงนี้นะก็กินเวลามาเยอะนะครับผมสำหรับอันนี้ทำคลิปสำหรับเกษตรกรนะครับผมที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับผม อ่าเพื่อเป็นแนวทางนะครับอันนี้เป็นสูตรที่ผมใช้จริงนะ นะครับผมแล้วก็นะครับผม ยานะครับผมตัวยา เอาเป็นฮอร์โมนนะครับผมฮอร์โมนที่ผมใช้เสริมเนี่ยผมจะใช้อยู่สามตัว ถ้ากรณีลมลมโยกอย่างเงี้ยเนี่ยลมโยกเนี่ยมันจะอาจทำให้ต้นข้าวเหลืองนะครับผม ผมจะใส่เป็นตัวซิงค์นะครับผมปรับสภาพอากาศนะครับผม ปรับสภาพอากาศช่วยได้นะครับผมซิงค์ ตัวที่สองนะครับผมสาหร่ายฮอร์โมนสาหร่ายนะครับเกษตรกรหลายท่านถามว่าผมซื้อที่ไหน มีทุกร้านครับผมที่เป็นเคมีภัณฑ์เกี่ยวกับการเกษตรนะครับเกี่ยวกับร้านขายยาการเกษตรมีทุกร้านนะครับผม อ่าแล้วก็อัตราส่วนนะครับผมผมบอกไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันมีเยอะนะครับผมมีหลายยี่ห้อ อ่าบางยี่ห้อก็ใส่เยอะบางยี่ห้อก็ใส่น้อยนะครับผมแล้วก็ราคาก็ต่างกันตามคุณภาพนะครับผม ตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับผม ตัวนี้มันจะสำคัญที่สุดเลยนะครับผมช่วงข้าว อ่าท้องนะครับผม มันจะเป็นตัวเหมือนช่วยเป็นผสมเทียมเลยนะให้ข้าวแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมตัวนี้เก่ง นะครับผมส่วนสาหร่ายเนี่ยเป็นช่วยข้าว อ่ากินปุ๋ยดีแต่แขนงสดชื่นนะครับผม อ่าฮอร์โมนหลักๆนะครับผมส่วนยา หนอนยาเพี้ยนะเดี๋ยวผมจะ พูดแบ่งเป็นนะครับชนิดเป็นยาหนอนก่อนเลยนะครับผม ถ้ากรณีหนอนม้วนใบเนี่ย ของผมที่ที่เก่งสุดๆเลยคือทาคุมินะครับผมทาคุมิ อ่า แล้วก็ ยาหนอนกอนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอ่าดูป้องพีวทรนะครับผม ตัวนี้จะใช้ได้ทั้งหนอนม้วนใบ และหนอนกอนะครับผมแต่ทาคุมินั้นใช้แต่หนอนใช้ได้หนอนม้วนใบอย่างเดียวนะครับผมหนอนกอไม่ตาย นะครับผม ส่วน อ่า ถ้าเกิดว่ากรณีหนอนกอระบาดนะผมจะใช้ยาหว่านนะครับผมเป็นออนคอนนะครับผมออนออนคอน สามจี นะครับผมเป็นยาหว่าน นะครับ ส่วนยาเพี้ยกระโดดนะครับผมเพียน้ำตัวเดียวครับผมถ้าเพี้ยกระโดดระบาดตอมไฟเนี่ยนะครับต้องใช้เพียน้ำตัวเดียว นะครับผมไม่ต้องไปใช้หลายตัวนะครับผมตัวเดียวอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ายาเชื้อรานะครับผม ยาเชื้อราที่ผมใช้อยู่นะครับผมจะเป็นคาชูมินนะครับผม แล้วก็ใช้สลับกับบีม นะผมผมจะใช้สลับกับบีม ก็คือบีมบีมเจ็ดห้านะครับผมบีมเจ็ดห้า มันจะเก่งเรื่องอ่าราน้ำหมากเนาะตัวนี้นะครับผมอันตราย นะครับผม โอเคนะครับผมคร่าวๆนะก็มีก็มีประมาณนี้นะครับผมที่ว่าเป็นตัวเด่นๆของผมเลยอ่ะส่วนตัวอื่นอ่ะอ่าที่ว่ามันตามท้องตลาดทั่วไปผมก็จะไม่พูดถึงนะครับผมจะพูดถึงแบบว่ากรณีที่ว่า ใครเจอนะครับผมแล้วเอายาไม่อยู่แล้วนะครับผมลองใช้ตัวที่ผมแนะนำดู นะครับผมอ่าอีกตัวหนึ่ง เป็นยาฆ่าหญ้านะครับผมยาคุมค่านะที่ผมใช้อยู่นะครับผมผมจะใช้บวกกันโพลาโดนะครับผม พอลาโดนะครับผมบวกกับบิโต้นะครับผมบิโต้ บิโต้ยี่สิบนะครับผม โอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาชม นะครับผมข้าวแตกกอนะนะครับผมก็พูดกัน ยาวเลยนะครับผม เห็นนะครับให้ดูด้านบนก่อนนะครับผมจุดเนี้ยนะครับผม อ่า มันติดคะนาแล้วนะครับแล้วก็ ใช้โดรนหว่านนะครับผมก็ถึงบ้างไม่ถึงมากเนาะแล้วก็หนูนะครับผมหนูมันมาเก็บกิน นะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมเห็นกอไหมครับผมหนึ่งกอนะ อ่านี่ครับอ่าเรามานับกันหนึ่งสองสาม สี่ ห้านะครับ หก เจ็ด อ่าแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่อ่าปะครับสิบสี่ต้นนะครับผม ประมาณสิบสี่ต้นเลยนะตอนนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวดูกอเดี๋ยวดูกอนี้มั่งครับผม หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองนะครับผม แล้วก็จะเห็นได้ว่าแต่ละต้นนะครับผมจะโตเท่ากันเลยนะนะครับผมจะโตเท่ากันหมดแล้วนะ นะครับผม ก็ นี่ครับให้ชมนะ อ่ายังคนสมัยก่อนเนาะเขาจะบอกว่านะครับผมข้าวที่แตกกอเนี่ยคือข้าวอายุยืน อายุยาวก็คือประมาณร้อยวันขึ้นนะครับผมแต่ผมทำให้เห็นแล้วนะครับผมในรุ่นอ่ารุ่นหน้าหนาวที่ผ่านมานะครับผมอ่าไปย้อนดูคลิปได้นะครับผมผมทำเป็นพัน อ่าข้าวนาปังอายุแปดสิบวันนะครับผมบางกว่านี้อีกนะ บางบางบางกว่านี้เยอะเลยครับผมแต่ผมทำแบบว่าเอ่อแตกกอนะแล้วก็ได้ไร่ละ อ่าร้อยร้อยสิบถังนะครับผมในรุ่นในในในรุ่นที่ผ่านมานะครับผมไม่ใช่เดี๋ยวในรุ่นหน้าหนาวที่ผ่านมานะครับผมตรงนี้ นะ นี่นะครับให้ชม ไปเดี๋ยวเราตรงไหนก็ลงมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเดิน เดินเข้าไปในแปลงนะครับ นี่นะครับ นะครับผม ต้องกล้านะผมหลาย หลายหลายท่านก็คือยังไม่กล้านะยังไม่กล้าที่จะ อ่าทำข้าวบางนะครับผมผมอ่านจากหลายๆคอมเมนต์แล้ว นะครับผมว่าดินที่บ้านไม่ดีบ้างอะไรไม่ได้แต่ผมว่าถ้าข้าวบางอ่ะ โดยธรรมชาตินะครับผมเขาต้องแตกกอนะครับผมเรา กระตุ้นเรื่องไนโตรเจนเข้าไปซะหน่อยนะครับผมไม่ต้องใส่เยอะนะครับผม อ่าให้รากเขาได้ ไอ้นี่ดีๆหน่อยนะครับผมกระตุ้นรากดีๆหน่อยนี่นะครับผม เห็นไหมครับผม นี่ครับ ก็คือ จะเห็นจะเห็นต้นเลยว่าอ่าต้นจะค่อนข้างที่จะโตเสมอกันนะครับผม อ่าถ้าแตกกอเนี่ยต้นจะโตเสมอกันแต่ถ้าเราหว่านข้าวหนาเมื่อไหร่นะครับผม ท่านก็จะได้ข้าวแกนนะครับผมแล้วก็ จะแฟะเลยนะครับผมจะไม่จะไม่ค่อยสดชื่นนะ จะไม่ค่อยสดชื่นแต่ของผมเห็นนะครับอย่างเงี้ยห่างนะเวลาเราแหวกดูอย่างเงี้ย จะรู้เลยว่าข้าวบางนะครับผม แต่เวลามอง มองข้างบนเนี่ยครับผมก็จะมองยากอยู่เพราะว่าใบ ใบเริ่มจะปิดแล้วนะครับผม นี่นะครับ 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 โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ นะครับผมอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมผม ทำคลิปนะครับผมให้เกษตรกร นะครับผมรายใหม่ที่เพิ่งมาติดตามช่องนะครับผมอ่าจะอธิบายแบบย่อๆนะ นะครับผมเดี๋ยวยังไงถ้าผม อ่าฉีดยารุ่นต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเปิดนะครับคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเปิดคลังยา นะครับผม ให้เกษตรกรดูนะครับว่ามัน ใส่เท่าไหร่นะครับผมพอดีผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวมันยาหลายตัวเนาะมันก็สับสนนะครับผม เดี๋ยวผมไปให้เห็นบรรจุภัณฑ์เลย นะครับผมเดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคลังยาของผม นะครับผมวันนี้ก็ขอนะครับผมจบนะครับคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ